แต่ว่าสิ่งที่จีนกําลังแก้ไขกันนั่นก็คือคุณเล่นงานผมคุณเองก็ถูกกระทบแต่ตัวจีนเองมีการเ,าเตรียมกระสุนไว้สำหรับป้องกันภัยถ้าคุณเล่นงานผมส่งออกผมถูกกระทบแต่ผมจะมีเขาเรียกสภาพคล่องมาช่วยกระตุ้นนะครับเหมือนกับปี2008เพื่อให้ไม่ได้5% จีนเป็นม้าำนานดับสองนะคุณไปเล่นงานเขาไม่ช่ยง่ายเลยทั้งด้านอยู่วกับการค้าที่เกี่ยวกับความมั่นคงเพราะฉะนั้นก็คือต้องทําอยู่ในขอบเขตทั้งทรามเองก็ต้องยอมรับนะครับด้านหนึ่งก็โหเล่นงานจีนจังเยอะแยะแต่ก็จริงจริงอีกคุยกับทางสีจิ้งผิงเพราะฉะนั้นโยบายของทรามก็คงจะไม่แบบเมียแข็งก้าวแต่ลึกๆมันมี flexibility ความยืดหยุ่นอยู่ในตัวมันเอง พฉะนนเอ,อกนี้เขาเขาเองไม่ใช่อย่างที่บางคนไปคาดบกเฮ้ยนะครับไอ้คนไอ้ทรัมป์เนี่ยกำลังจะเล่นสงครามกูลองวาดภาพดูความยิ่งใหญ่ของอเมริกาความยิ่งใหญ่ของความรวยของทรัมป์ความยิ่งใหญ่ของโอริกาสของทรัมป์หายไปหมดเลยถ้ามีสงครามท์มจะทำเลยครับกลองคุดยังไง และถ้ามีบางเรื่องเกี่ยวความมั่นคงท่ามอาจจะทาผมยกตัวอยงง่างง่ายๆที่อาจจะทอาจจะทำนะฮะในแง่สงครามแต่ไม่ใช่สงครามโลกถ้าเกิดว่าอิหร่านนะครับในกรณีที่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์กรณีอิสราเอล,ล,ลคงจะทําตามที่เขาว่าจะเล่นงานไอฐานนิวเคลียร์ในกรณีผมคิดว่าทำอาจจะช่วยเพราะถือว่าทางด้านผลประโยชน์ทางด้านนี้เป็นเรื่องของความอยู่รอดของมักค่าของอเมริกาเพราะว่าถ้าเกิดอิสราเอล,ล,ลมีพยันตรายแล้วก็อิหร่านพังาดขึ้นมาทางด้านนี้แล้วก็มีประมณูในกรณีความยิ่งใหญ่ของอเมริกาจะถูกกระทบ ค่ะจริงเลยค่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าคือทําจะรักษาทุกโจทย์โดยที่พยายามรักษาสมดุลเนี่ยมันอาจจะเป็นสิทธิ ไม่ง่ายเลยนะคะบริบทตอนที่ทรัมป์ทำสงครามการค้ากับจีน1.0กับ2.0ยเนี่ยมันเหมือนมันต่างกันยังไงคะอาจารย์เขาจะใช้วิธีอย่างที่อาจารย์บอกมันก็คือจะเป็นสูตรเดิมวิธีเดิมนะคะก็คือวิธีการบีบก่อนแล้วค่อยเจราจาแต่จีนก็ดูเหมือนว่ารู้อยู่แล้วว่าทรัมป์จะมาด้วยลูกไม้แบบนี้นะคะกลยุทธ์แบบนี้นะคะเขาก็อาจจะเตรียมตั้งรับเอาไว้แล้วก็ได้นะคะอาจารย์มองอยังไงบ้างคะรอบนี้อรอบนี้นะครับเราจะสังเกตดูตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่พอหลังจากนั้นไบเดนเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกดีกว่าครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยทรัมป์ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกก็คือไอ้เก็บภาษีหกสิบแต่คุณดูทรัมป์หนึ่งจุดศูนย์นะครับตอนแรกนี่แรงงานจีนถ้าเราดูตัวเลขนะเก็บภาษีนําเข้านะครับนะครับทั่วเหล,ล็กการแรงงานทั่วโลกสองเก็บภาษีจีนนะครับเอ,อหลายรอบจนกระทั่งตัวเลขขึ้นไปประมาณห้าแสนกว่าหมายถึงนาเข้าแต่สังเกตดูไอ้ตัวลดสุดท้าย ถ้าจำไม่ผิดประมาณสักสองแสนน่ะที่เขาว่าจะขึ้นภาษีเอาเข้าจริงสตอนท้ายอเมริกากำลังจะพังด้วยทําเลยบอกเฮ้ยเรามาเจราจากันอยู่ก็กำเนิดอะไรเฟส <ใน S 2> วันไงจำได้ไหมเนี่ยเฟสวันเอ่อนะครับเฟสวันคืออะไรนะครับเอ่อเฟสวันก็คือไอ้ที่ผมจะขึ้นจะไม่ขึ้นแล้วไอ้ตรงที่ขึ้นเก็บภาษีเอ่อแสนสองจากลดจากสิบห้าหรือเจ็ดนึอกออกไหมครับแต่ขอให้จีนเนี่ยทำตามคำพูดก็คือซื้อสินค้าเขามากขึ้น เห็นได้ยังครับถอยเลยอ่ะเพราะทาไมถอยเพราะฉะนั้นครั้งสองนี่เหมือนกันเป๊ะก็คืออะไรครับเรื่องงานจีนในระดับหนึ่งคือไม่อยากให้มันถอยแต่ต้องการที่จะเล่นทีละนิดทีละนิดเพื่อไม่ให้มีการเจรจาเสร็จแล้วต้องมาถอยต่อเพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นครับนะแล้วก็อันที่สองนะครับสิ่งที่จะเข้มข้นมากขึ้นอันนี้หนีไม่พ้นอันนี้ใครก็ตามเข้มข้นในเรื่องของความมั่นคงอ่าและนี่เป็นหัวใจสําคัญเลยความมั่นคงเนี่ยสิ่งที่ทางด้าน ท่า,าทมเล่นงานตั้งแต่แรกจับลูกสาวของอะไรครับาทางด้านของหัวเว่ยแต่ของไบเดนเนหนักไปกว่านั้นเล่นงานเรื่องเทคโนโลยีระดับสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์ AI แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเซมิคอนดักเตอร์ไฮเอ็นสองหรือสานาโนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท้ามทำหนีไม่พ้นเหมือนกันไปเพราะสิ่งที่เขาต้องการคือป้องกันความยิ่งใหญ่ของจีนเพราะฉะนั้นทํามนะจะมีความเข้มข้นกับ จีนใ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 นส่วนนี้แน่นอนครับแต่ขนาดเดียวกันก็กรู้ว่าความเข้มข้นเหล่านี้มันมีต้นทุนเพราะนั้นต้นทุนที่เขาจะต้องทําก็คือพยายามเป็นต้นทุนที่ไปกระทบกับไอ้ความยิ่งใหญ่ของอเมริกามันต้องทําอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าพอเหมาะพอเจาะที่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นด้านความมั่นคงหรือด้านอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนั่นคือเหตุผลนะครับที่ผมคิดว่าสิ่งที่จะทําที่มาตรงเนี้ยนะครับจะทำเนี่ยจะทาได้ขนาดไหนจันเองก็มีการป้องกันภัยเอาไว้เพราะว่าถ้าคุณเล่นงานผมนะ เรื่องเรื่องของการส่งออกผมก็จะมีผลกระทบอย่างที่อย่างที่เขาเล่นงานตรงไหนครับเล่นงานเรื่องของไอ้ตัวแล่แรเออแลเอิร์อ่ะจำได้ไหมก็ของอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ตัวนี้ก็ถูกกระทบบ้างจนกระทั่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ทางด้านอเมริกาอยากได้กรีนแลนด์เพราะกรีนแลนด์เนี่ยมีพวกนี้เยอะมากนะครับถึงกับบอกเฮ้ยผมจะต้องเอาให้ได้เลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แต่ว่าสิ่งที่จีนกาลังแก้ไขกันนั่นก็คือคุณเล่นงานผมคุณเองก็ถูกกระทบแต่ตัวจีนเองมีการแปรงเตรียมกระสุนไว้สําหรับป้องกันภัยะถ้าคุณเล่นงานผมส่งออกผมถูกกระทบแต่ผมจะมีเขาเรียกสภาพคล่องมาช่วยกระตุ้นนะครับเหมือนับปี2008เพื่อให้ไม่ได้5%เพราะฉะนั้นกันนี้ก็คือการเล่นงานทาไม่ใช่หมายความว่าคุณจะเล่นแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นเหมือนกับว่ากระสอบทรายอ่ะเพราะในกรณีที่ต่างฝ่ายตามซักกันพอสมควรเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็พูดง่ายๆก็ทํามทาได้ดั จีนเป็นมาหาอำานาจดับสองนะคุณไปเล่นงานเขาไม่ใย่ยง่ายเลยทั้งด้านอยู่กับการคา้าเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเพราะฉะนั้นก็คือต้องทําอยู่ในขอบเขตทั้งทั้มเองก็ต้องยอมรับนะครับด้านหนึ่งก็โหเล่นงานจีนตั้งเยอะแยะแต่ก็จริงๆอีกคุยกับทางสีจิงิงเชิญมาเลยไปไปในงานเนี่ยไอไอเปิดตัวของสังเกตด,ดูสิครับเพราะฉะนั้นนโยบายของทรามก็คงจะเป็นแบบมีแข็งก้าวแต่ลึกๆมันมี flexibility ความยืดหยุ่นในตัวมันเองความยืดหยุ่นนี้จะตั้งอยู่บนสมดิษฐานสองตัวครับ ตัวนึงก็คือไม่ทําให้เขาเนี่ยเสียความรู้สึกกับประชาชนว่าเฮ้ยอเมริกากําลังเป็นฝ่ายรองกับอันที่สองนะครับก็คือต้องการที่จะรักษาความยิ่งใหญ่ภายใต้โลกที่มันอย่างน้อยที่สุดไม่ได้ปั่ปดดนป่วนดยทั้งนันเพราะฉะนั้นคนบางคนไปคิดว่าทรัมป์เนี่ยอยากจะทําสงครามโลกให้งสามจริงๆไม่จริงหรอกครับถ้าคุณไปดูประวัติเขาใช้ศัพท์ทรัมป์อาเวร์ตัวสังเกตดูครับ นะเขาจะไม่ส่วนหนึ่งที่เล่นงานทางด้านยูเครนก็คือเขาไม่เห็นไม่ชอบทางด้านนี้ทางด้านไต้หวนันสังเกตด,ดูนะครับเขาไม่เคยพูดเหมือนกับใบเดนเลยเฮ้ยถ้าเกิดอะไรนะผมจะมาช่วยทปามไม่เคยพูดแต่เล็กเกเขาตาบอกว่าผมจะใช้วิธีไหนไม่จะทําทสงครามจะบีบจีนเพื่อไม่ให้เกิดการเข้าไปยืนเพราะฉะนั้นถ้าคุณสังเกตด,ดูทําอยู่ไหน,นนะยกเว้น ยกเว้นตัวที่อาจจะเรียกว่าอะไรครับในบริเวณบางเรื่องที่เขาแรงเข้มผ้นผทุกอย่างเขาเล่นงานผู้นําทางด้านทหารของทางด้านอิหร่านจําได้ไหมครับทางด้านอิหร่านนะตอนนั้นก็เล่นหนักแต่สังเกตดูเขาเองนะก็พูดถึงอิหร่านเขาได้พูดถึงในลักษณะว่าจะทําสงครามแต่ก็บอกว่าทํานองว่าจะใช้ maximum อะไรครับ p r e s s u r จะบีบทางด้านอิหร่านทางด้านเศรษฐกิจกเพราะ,ะนั้นในนีกรณนี้เขาเขาเองไม่ใช่อย่างที่บางคนไปคาดบเฮ้ย นะครับไอ้คนไอ้ทรัมป์เนี่ยกำลังจะเล่นสงครามกูลองวาดภาพดูความยิ่งใหญ่ของอเมริกาความยิ่งใหญ่ของความรวยของทรัมป์ความยิ่งใหญ่ของโอลิการ์ของทรัมป์หายไปหมดเลยถ้ามีสงครามทรัมป์จะทำเลยครับกูลองพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้แต่ทรัมป์ทำเท่าที่อยาอะไรครับสามารถบีบได้ด้วยแรงกดดันทางการเมืองทางเศรษฐกิจสาคัญที่สุดและถ้ามีบางเรื่องเกี่ยวความมั่นคงทรัมป์อาจจะทานะครับถมชกเตียงง่ายๆที่จะทำอาจจะทำนะะในแง่สงครามแต่ไม่ใช่สงครามโลกถ้าเกิดว่า อิหร่านนะครับในกรณีที่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งกรณีอิสราเอลคงจะทําตามที่เขาว่าจะเล่นงานไอ้ฐานนิวเคลียร์ในกรณีต้องอาศัยความช่วยเหลือจากอเมริกาเพราะว่าถ้าไม่มีเทคโนโลยีของอเมริกาเข้ามาช่วยจะไม่สามารถฐานเข้เลอละที่ตั้งของอะไรครับพวกขีปนาวุธหรือทางด้านนิวเคลียร์ในกรณีผมคิว่าทาม อาจจะช่วยเพราะถือว่าทางด้านผลประโยชน์ทางด้านนี้เป็นเรื่องของความอยู่รอดของมักกะของอเมริกาเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีนี้นะครับอิสราเอลมีพยันตรายแล้วก็อิหร่านพังงาดขึ้นมาทางด้านนี้ แล้วก็มีปรมาณูในกรณีความยิ่งใหญ่ของอเมริกาจะถูกกระทบเพราะฉะนั้นในกรณีอาจจะทําให้พูดง่ายเป็นเครื่องของขัดแยง้งแต่ขนานี้ยังไม่ได้ไปไม่ถึงเพราะอิหร่านเองตอนนี้ก็เน้นทางด้านการทูตและอิหร่านเองก็รู้ว่าเสียเปรียบถึงอะไรครับต้องอาศัยทางด้านของอของของของรังเสเซียทําข้อตกลงความมั่นคงแต่สังเกตดูนาะคิตาเป็นข้อตกลงความมั่นคงที่ไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนกับทํากับเกาหลีเกาหลีเหนือกับทางด้านของรัสเซียทําข้อตกลงให้ความร่วมมือเหมือนมาตราห้าของนาโต้อะ ถ้าหากว่ามีภัยคุกคามแต่และประเทศต,ต้องช่วยแต่ทางด้านรัสเซียอิหร่านไม่ได้ทําข้อตกลงอันนี้มีการอมเพราะถ้าทาแบบนี้นั่นหมายความว่าทางด้านของรัเสเซีย ต้องไปช่วยเหลืออิหร่านในกรณีที่มีปัญหาันอิสราเอลทัล่งตอนนี้ทางด้านของรัสเซียไม่อยากจะไปไกลถึงขนาดนั้นครับเพื่อตามข้อตกลงความมั่นคงนะครับเพียงแต่เป็นหลักประกันช่วยเหลือทางด้านอาวุธมีการซ้อมลบอะไรรด้วยกันแต่ไม่ได้ไปไกลถึงว่าผูกพันที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับเพราะฉะนั้นอิหร่านตอนนี้ถึงอยู่ในภาวะที่จําเป็นต้องทํา2อย่างก็คือทําทางการทูตแล้วก็ให้เพื่อไม่ให้มีการหลอกลวงเมื่อเป็นการท้าทาย2หาทางที่จะป้องกันด้วยการสนับสนุนในความสัมพันธ์ทางการความมัั่นนคงงงกบทาาด้าขอ มากขึ้นครับค่ะสุดท้ายนะคะสิ่งที่คุณทรัมป์พยายามที่จะทําเพื่อให้อเมริกานั้นกลับมายิ่งใหญ่เป็นยุคทองอีกครั้งหนึ่งด้วยนโยบายที่เราพูดกันมาทั้งหมดทั้งรายการนะคะกระทบกับโลกมากน้อยแค่ไหนคะยุคทองของอเมริกาอเมริกายิ่งใหญ่แล้วโลกที่เหลือจะเป็นยังไงคะอาจารย์ในยุคคุณทรัมป์สองจุดศูนย์เกมอันนี้นะครับต้องยอมรับว่ามันเป็นทั้งสีโลกสามเกมและเป็นเรื่องของอะไรครับเรื่องของฟินฟินได้เพราะฉะนั้นในด้านบวกถ้าอเมริกายิ่งใหญ่ โลกมันมีสันติภาพนะครับสามารถที่จะรักษาดุลยภาพได้โลกก็จะดีครับดีในแง่ว่าอะไรครับไม่มีประเด็นปัญหามากมายเท่าไหร่นักนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่สามารถดูดยภาพหมามนาามีปัญหาเราจะมีปัญหาเพราะนั่นที่ยิ่งใหญ่ตั้งอยู่บนสมริติฐานนั้นเสองยิ่งใหญ่นี้อเมริกาเป็น ประเทศเศรษฐกิจดับหนึ่งของโลกถ้ามันมีความมั่นคงมีเสถียรภาพประเทศทั่วโลกก็จะได้ประโยชน์เอเมริกายังเป็นประเทศที่ด้านของอะไรครับสัมพันธ์ต่อเรื่องของอ่าเรื่องการค้าการลงทุนเยอะแยะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าอเมริกานะครับภายใต้ทรัมป์นะครับไม่มีดุลยภาพโลกเกิดการปั่นป่วนนะครับแสดงถึงความอ่อนแออันนี้จะมีปัญหาเพราะปัญหานัือ,อะไรโลกจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลเลยในทุกภูมิภาพนะครับ แล้วก็จะมีภยัยคุกคามทางด้านของในแต่ละภูมิภาคอีกขึ้นมาเยอะและอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้มีประเทศหลายประเทศมีประมาณูสองถ้าหาว่าอเมริกาเศรษฐกิจมันย่ำแย่คุณลองวาดภาพดูสิครับตอนช่วง2008อ่ะตอนนั้นอเมริกากคาย่ำแย่ด้วยก่อนครับ<ค>หลายประเทศก็ย่ำแย่นะครับจนกระทั่งในที่สุด2008ก็นํานไปสู่เรื่องของอะไรครับวิกฤตในสหภาพยุโรปเรื่องของอวิกฤตเรื่องเงินสกุลยูโรและตอนนั้นยังโชคดีนะเพราะจีนเนี่ยเข้าช่วยเหลือโลกอุตสาหกรั้มเงินนะ ออกมาช่วยจนทั้งบาดเจ็บจนทุกวันเนี้ยเพราะฉะนั้นในกรณีถ้าหากว่าอเมริกาเนี่ยเกิดมีประเด็นปนัญหาโลกทั้งใบก็จะมีปัญหายกตัวอย่างง่ายๆ19 29เกนะี่ยคือตัวอย่างเขาเรียกว่า The Great Depression เป็นตัวอย่างอย่างดีเลยถ้าอเมริกามีปัญหาทั้งโลกเนี่ยกระจุยไปหมดเพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าภายใต้ธรรมเนี่ยโลกกําลังจับตาดูเพราะจะมี Dis disruption เปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลจะเปลี่ยนแปลงยังไงจะเป็นไปตามที่เขาตั้งใจไว ็โอเคครับนะครับแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความยิ่งใหญ่ของอเมริกาก็เป็นซีโร่สัมเกมเพราะว่าในภายใต้ทําความยิ่งใหญ่คือเฮ้ยแคนาดาอะไรทางด้านของอะไรกรีนแลนด์นะครับอ่าอ่าทางด้านของอะไรอ่าทางด้านกรีนแลนด์ปานามานะครับสังเกตดูสิครับเพราะใน,นความยิ่งใหญ่นี oh. มันก็มันมีต้นทุนนะครับและต้นทุนอันหนึ่งก็คืออะไรครับเรื่องของสิทธิทเสรีภาพ พ่อไปใต้ธรรมมันมีความยิ่งใหญ่ที่ตรงกันข้ามกับเรื่องของการเคาลบต่อสิทธิมนุษยชนนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีมันเป็นความยิ่งใหญ่ที่มีประเด็นที่ปัญหาและความยิ่งใหญ่ของธรรมนั้นมันอธิบายถึงสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นก็คือจุดอะไรครับการการอะไรครับการแย่ลงของอะไรครับดีคลายของลิเบอร์ดโมคราซีประชาธิปไตยเสรีนิยมซึ่งทุกนะคุณนะในสุนทรพจน์ของไบเดนบอกชัดเลยครับว่าโลกกําลังเข้าอันตรายครับ มากกาของทรทม์นั้นมีต้นทุนคืออะไรครับการเสื่อมคลายของประชาธิปไตยที่มีการถ่วงดุลเพราะฉะนั้นภายใต้ความจริงใหญ่ไทม์มีทั้งบวกทั้งลบต้องระวังครับ